เป็นการย่างก้าวสู่ลีกสูงสุดครั้งแรกในชีวิตของเขาในประเทศไทยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อมาถึงเมืองไทยต้องเล่นลีกสูงสุดเท่านั้นแต่ความคิดเปลี่ยนไปนะครับทัศนคติการเป็นนักสู้ยังมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมการพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นเท่านั้นแหละครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะตอบโจทย์ได้ทุกอย่างที่สุดแล้วเขาได้เล่นลีกสูงสุดของเมืองไทยกับนครปฐมและสุดท้ายการออกสตาร์ทกับนครปฐมในสองเกมแรกเขาก็สามารถทำประตูใส่ทั้งทีมท่าเรือและราชบุรีได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันกับรายการดินแดนบอลไทยนะครับ Land of Thai Football โดยผมแดน มนต์ชัย ศุขโขนะครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยเนี่ยมันมีหลากหลายแง่มุมนะครับสามารถหยิบยกมาพูดคุยกันได้ สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงนักเตะญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับที่ต่อสู้ชีวิตในลีกอาชีพของเมืองไทยเขาไล่ระดับการเล่นตั้งแต่ลีกล่างนะครับจนทำฝันของตัวเองจนสำเร็จได้ก้าวไปเล่นลีกสูงสุดนะครับเรื่องราวของเขา จะน่าติดตามแค่ไหนไปติดตามกันได้ใน อี พี นี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับซึ่งช้างเองให้การสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลระดับเยาวชนฟุตบอลลีกของไทยฟุตบอลทีมชาติรวมไปถึงการพัฒนาในด้านต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องของกิจกรรมในแฟนเพจของช้างเวิลด์ได้นะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอย่างมากมายและมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นครับ ทาคุ อิโตะนะครับนักเตะที่เราจะมาเล่าเรื่องของเขากันใน อี พี นี้ครับเขาเป็นนักเตะที่มีแบบฉบับการเล่นที่ชัดเจนนะครับเป็นนักเตะซามูไรที่มีความดุดันแข็งแกร่งและพร้อมที่จะปะทะกับคู่แข่งได้เสมอในสนามแข่งขันยามที่เราเห็นเขาเล่นในลีกอาชีพของเมืองไทยนะครับ สำหรับทาคุ อิโตะแล้วเขาก็เหมือนเด็กญี่ปุ่นทั่วไปแหละครับในช่วงวัยเด็กเขาก็เข้มข้นกับการฝึกซ้อมฟุตบอลฝึกฝนฟุตบอลเพื่อเติมทักษะความสามารถเป้าหมายปลายทางของเขาคือการเล่นฟุตบอลอาชีพนะครับการเล่นอาชีพของเขาเนี่ยมันมันมีปลายทางที่มีที่มาที่ไปเหมือนกันครับเพราะว่า ฟุตบอลอาชีพของเขามันไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของการเล่นในประเทศเท่านั้นเขายังมองออกไปถึงการออกไปค้าแข้งยังต่างแดนนะครับ แต่วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่ฟุตบอลเท่านั้นแหละครับมันยังมีเรื่องของกีฬาวอลเลย์บอลกีฬาอย่างเบสบอลที่ได้รับกระแสนิยมนะครับสามารถเลือกเป็นอาชีพได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจบมัธยมนะครับทาคุ อิโตะ ได้รับการติดต่อจากเอเย่นต์ของเขานะครับให้ไปลองทดสอบฝีเท้าดู ลองไปใช้ชีวิตดูที่ประเทศเยอรมันนะครับไปเริ่มต้นกับลีกล่างๆนะครับว่าลีกล่างๆเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทาคุ อิโตะตัดสินใจไปนะครับเพราะว่ามันคือความฝันของนักเตะ ญี่ปุ่นทุกคนนะครับหรือแม้กระทั่งนักเตะในเอเชียทุกคนก็อยากไปเริ่มต้นกับการเล่นฟุตบอลอาชีพในเยอรมันนะครับแม้ว่ามันจะเป็นลีกล่างเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้ต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นแล้วครับสโมสรที่ทาคุ อิโตะได้เล่นในดิวิชั่นหกของเยอรมันในเวลานั้นคือสโมสร เอส เอฟ ดูเรนนะครับ ซึ่งเป็นสโมสรที่ยังอยู่ในลีกระดับล่างทาคุเองใช้เวลาครึ่งปีนะครับกับการลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ก่อนที่เขาจะย้ายไปเล่นให้กับอาเลเมเนียอาเคนนะครับทีมระดับดิวิชั่นสี่ก็พาชั้นขึ้นมาสองระดับเลยนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงสองฤดูกาลนั้นเนี่ยมันทำให้การพัฒนาฝีเท้าของเขามันเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับมุมหนึ่งจากเด็กมัธยมของญี่ปุ่นก้าวออกไปใช้ชีวิตยังต่างแดนกับฟุตบอลเยอรมันเนี่ยทาคุ อิโตะบอกว่ามันคือความใฝ่ฝันของนักเตะญี่ปุ่นทุกคนล่ะครับมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นของนักเตะญี่ปุ่นทุกคนสักวันหนึ่งทุกคนก็อยากจะออกไปเล่นฟุตบอลอาชีพยังต่างแดนโดยเฉพาะในยุโรปนะครับยิ่งที่เยอรมันเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องราวของความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อม มันเต็มไปหมดนะครับมันเต็มไปทุกอนูเรื่องของแท็กติกการเล่นเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันหาถมเข้ามาให้กอบโกยได้ทั้งหมดนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงนักเตะเยอรมันในการสัมผัสกับฟุตบอลเยอรมันในเวลานั้นเขามองว่าทักษะความสามารถอาจจะไม่ได้แตกต่างจากนักเตะญี่ปุ่นทั่วไปแต่สิ่งที่นักเตะเยอรมันมีก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายความสูงใหญ่ของร่างกายและอีกหนึ่งข้อที่ชี้ชัดมากๆคือความเข้าใจในมุมมองของการเล่นที่โค้ช สั่งให้เล่นแล้วสามารถเล่นได้ตามที่โค้ชต้องการนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างออกไปจากฟุตบอลญี่ปุ่นกับเยอรมันก็คือทาคุบอกเลยนะครับว่าฟุตบอลเยอรมันเล่นกันเร็วมากนะครับ และจะเล่นเกมสวนกลับเร็วสุดๆเลยนะครับแต่ถ้าหลับตานึกถึงฟุตบอลญี่ปุ่นในภาพในเวลานั้นเนี่ยที่เขาสัมผัสคือฟุตบอลญี่ปุ่นจะเน้นการครองบอลมากกว่าบอลจะไปพื้นที่สุดท้ายจะไม่ได้รวดเร็วมากในจังหวะที่จะเล่นเกมรุกนะครับมุมมองของทาคุ อิโตะอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับการได้ลดแล่นกับฟุตบอลเยอรมันเนี่ยระดับลีกห้าถึงลีกสองของเยอรมันเนี่ยมุมหนึ่งที่เขาลงอุ่นเครื่องเนี่ยเขาสามารถยิงประตูเข้าใส่คู่แข่งได้นะครับ มันก็เป็นการตอกย้ำว่าความสามารถของเขาเนี่ยสามารถเล่นลีกที่มาตรฐานสูงขึ้นไปได้ทีละสเต็ปและสามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองได้นะครับโดยเฉพาะสโมสรของเขาเนี่ยมันกลายเป็นสโมสรที่มีชื่อและมีแฟนบอลเหนียวแน่นนั่นก็หมายความว่ามีสิ่งที่เกิดการยอมรับเกิดขึ้นกับการลงเล่นของเขาแหละครับให้หลังจากการใช้ชีวิตอาชีพในฟุตบอลเยอรมันเนี่ยทางด้านของทาคุ อิโตะเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาสู่ญี่ปุ่นนะครับในเวลานั้นที่ญี่ปุ่นเองเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักนะครับแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เขาลงเล่นในลีกรองของญี่ปุ่นให้กับสโมสรอิชิฮาระนะครับการลงเล่นกับอิชิฮาระเนี่ย มันอาจจะเป็นโจทย์ที่เขาต้องการตอบตัวเองกับการออกไปค้าแข้งยังเยอรมันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาอยากรู้ว่าตัวเขาเองโดดเด่นขึ้นแค่ไหนพัฒนามากน้อยแค่ไหนนะครับที่สุดแล้วเขาใช้เวลาที่สโมสรแห่งนี้หนึ่งฤดูกาลนะครับหนึ่งฤดูกาลตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เขาอยากที่จะออกไปหางานท้าทายใหม่บวกกับเอเย่นเองได้ยื่นข้อเสนอว่าอยากให้เขาเดินทางมาทดสอบฝีเท้าอย่างประเทศไทยนะครับเพราะว่าลีกของประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการเติบโตกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับแน่นอนเลยครับว่าทาคุ อิโตะเองไม่มีข้อมูลเลยเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับ ไม่มีองค์ความรู้เลยเกี่ยวกับลีกอาชีพของเมืองไทยแต่ว่าเขาตั้งใจออกมาหาความท้าทายนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเซอร์ไพรส์เขาเป็นอย่างมากนะครับ เป้าหมายชีวิตของเขาจริงๆคือเขาไปผ่านลีกเยอรมันมาแม้ว่าจะเป็นลีกล่างรวมไปถึงการเล่นลีกรองของญี่ปุ่นเขามองว่าเขาอยากจะลงเล่นลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับ การไปทดสอบฝีเท้าเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่าในแต่ละสโมสรของเมืองไทยที่เขาไปทดสอบฝีเท้ามีเวลาให้เขาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นพูดกันง่ายๆว่าถ้าไม่ได้สัมผัสบอลเลยมันอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำไปหรือแม้กระทั่งการปรับตัวเข้าหาเกมแทบจะไม่ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเลยนะครับ การทดสอบครั้งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาอ่านใจโค้ชว่าโค้ชมองเพียงว่าใครเล่นได้ใครเล่นไม่ได้เท่านั้นนะครับแต่ภาพรวมในรายละเอียดที่จะแสดงออกเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับด้วยห้วงเวลาในสนามด้วยห้วงเวลาของการทดสอบมันดูอาจจะน้อยเกินไปนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดหนักไปกว่านั้นเนี่ยนักเตะที่อาจจะมีดีกรีฝีเท้าดีอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับถ้ามีห้วงเวลาของการทดสอบฝีเท้าเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีการปรับตัวก็เรื่องนึงนะครับยิ่งมาจากต่างประเทศด้วยเป็นนักเตะต่างแดนด้วยการสื่อสารอาจจะเป็นโจทย์หลักๆเลยนะครับที่ทำให้เขาไม่สามารถเล่นบอลร่วมกับคนอื่นที่มาทดสอบด้วยกันหรือว่าเล่นบอลกับคนอื่นๆที่ โค้ชวางเป็นตุ๊กตาให้แหละครับ ทาคุ อิโตะเล่าในเวลานั้นเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เขาอยากจะแสดงออกคือถ้ามันมีเวลาเนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลสไตล์ที่ชอบ เล่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งคือการเอาชนะคู่แข่งในเกมรุกนะครับ ด้วยการครองบอลพาบอลเข้าไปสร้างโอกาสรวมไปถึงการยิงประตูแต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับเพราะเวลาในการทดสอบมันน้อยมากๆนะครับ หลักๆแล้วในเวลานั้นเนี่ย จากเป้าเดิมที่อยากที่จะเล่นลีกสูงสุดของเมืองไทยต้องลดระดับเพื่อที่จะหาทีมเล่นนะครับแล้วไล่ระดับขึ้นมาใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามของทาคุ อิโตะในเวทีลีกฟุตบอลอาชีพของเมืองไทยนะครับสุดท้ายแล้วทาคุ อิโตะเนี่ยก็ลงเอยกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดหรือว่า เจ แอล เชียงใหม่นะครับ ซึ่งฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาพอมีเวลาได้อยู่กับทีมจริงๆนำความเป็นนักเตะอาชีพมาใช้กับทีมจริงๆก็ช่วยทีมประสบความสำเร็จนะครับพาทีมผ่านเข้าไปถึง รอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพนะครับเกมนั้นเนี่ยแพ้กับ True Bangkok United ไปศูนย์ประตูต่อสามแต่เป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะตัวเขาถือว่าถ้าจ็อบส่วนตัวเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีตามเป้าที่เขาต้องการนะครับรวมไปถึงทีมเองก็ได้รับอานิสงส์จากฝีเท้าของเขาในการยกระดับทีมไปด้วยนะครับหลังจากแยกย้ายจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วเนี่ยเส้นทางฟุตบอลอาชีพของทาคุอิโตะ อย่างเราหกระเหินไปเรื่อยๆที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่าเขายังไปต่อในลีกล่างนะครับ ไปเริ่มต้นกับอุตรดิตถ์ไปเริ่มต้นกับพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นลีกล่างจริงๆครับลีกล่างที่เป็นลีกล่างของเมืองไทยที่เป็นโครงร่างล่างที่สุดนะครับไปเริ่มกับอุตรดิตถ์ในระดับ ไทยลีกสี่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับปัญหาของลีกล่างเนี่ยมันมันมีสารพัดแน่นอนครับหนึ่งเรื่องของความเป็นมืออาชีพเรื่องของสนามแข่งขันเรื่องของรายรับที่จะต้องรับเข้ามาสู่กระเป๋าในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพการเผชิญโชคในต่างแดนเนี่ย มันมีหลายสิ่งที่เขาต่อสู้ด้วยสภาพจิตใจนะครับเขาเต็มที่กับมันแล้วหวังว่าฟุตบอลมันจะตอบแทนเขาในอนาคตนะครับ สิ่งที่เจอในการแข่งขันลีกล่างก็คือยามที่ลงเล่นทำการแข่งขันเนี่ยปัจจัยหลักๆที่ทาคุอิโตะมองเข้าไปก็คือปัญหาเรื่องของสภาพอากาศนะครับฟุตบอลมักชอบจัดโปรแกรมในช่วงเวลาสักบ่ายสามโมงสี่โมงซึ่งมันไม่เหมาะสมกับการเล่นของนักฟุตบอลนะครับมันอาจจะทำให้จินตนาการการเล่น drop ลงไปและความเหนื่อยล้ามันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงสภาพสนามที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับสภาพสนามบางสภาพสนามเนี่ยไปแล้วมันขรุขระทำให้นักบอลมีอาการบาดเจ็บรูปแบบการเล่นเนี่ยวิธีการมันก็เปลี่ยนไปครับแต่ละทีมเมื่อสนามมันมันเปลี่ยนไม่เหมาะสมกับการแข่งขันมันทำให้ทุกทีมหันไปเล่นฟุตบอลโยนยาวแทนนะครับเพื่อลดการเล่นภาคพื้นดินนะครับสิ่งนี้มันแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเมื่อด้านกายภาพไม่ดีด้านบริหารจัดการไม่ดีนักเตะก็จะอัปเกรดความสามารถไม่ดีตามไปด้วยนะครับ สภาพร่างกายเท่านั้นนะครับ ที่จะถูกนำมาใช้อย่างมากสำหรับลีกล่างของเมืองไทยนะครับคือต้องมาใช้ทำการขับเคี่ยวกันจากการเล่นบอลยาวๆนะครับ มาตรฐานฝีเท้าของทาคุอิโตะเริ่มเฉิดฉายมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นนะครับในโซนภาคเหนือเขาถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในคุณภาพฝีเท้าของเขาท้ายที่สุดเขาย้ายไปร่วมทีมแพร่ยูไนเต็ดนะครับทีมระดับไทยลีกสองในเวลานั้นณเวลานี้เนี่ยก็ยังอยู่ในลีกรองเช่นเดียวกันครับแพร่ยูไนเต็ดคว้าตัวทาคุอิโตะไปร่วมทีมและการร่วมทีมครั้งนี้เนี่ยโฉมของสโมสรฟุตบอลในในมุมของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไป เรื่องของสภาพสนามดีขึ้นสนามแข่งขันสนามฝึกซ้อมดีขึ้นจินตนาการฟุตบอลของเขามันมีอย่างเต็มเปี่ยมนะครับเขาอยากทำอะไรได้เกี่ยวกับฟุตบอลเขาทำได้อย่างเต็มที่รวมไปถึงโปรแกรมการแข่งขันมันก็ไม่ต้องเตะกลางแดดมากขึ้นนะครับทำให้ความสุขในการเล่นฟุตบอลมันมีมากขึ้นนะครับ หากจะเอ็กซเรย์เรื่องของความรู้สึกจริงๆของทาคุ อิโตะนะครับ ทาคุ อิโตะพูดถึงมุมมองหนึ่งน่าสนใจมากนะครับสำหรับนักเตะญี่ปุ่นที่เดินทางมาค้าแข้งยังลีกอาชีพของเมืองไทยในทุกๆระดับนะครับไม่ว่านักเตะญี่ปุ่นคนนั้นจะมาจากลีกสูงสุดลีกรอง จะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีเหตุผลที่เซอร์ไพรส์มากมายที่ทำให้นักฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จบ้าง อาจจะไม่ประสบความสำเร็จบ้างทุกคนต่างเจอเรื่องราวแบบนี้ทั้งหมดแหละครับรวมไปถึงตัวเขาเองที่เรียนรู้เรื่องราวต่างๆนานามาเขายอมรับมุมหนึ่งว่าการตกลงไปเล่นลีกล่างเนี่ยของตัวเขาเองที่เลือกเล่นเนี่ยมันกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่ทำให้เขาเติบโตเกี่ยวกับฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยกลายเป็นความแข็งแกร่งกลายเป็นความแข็งแรงของสภาพจิตใจที่จะพร้อมต่อสู้ในทุกๆเวทีนะครับเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือเรื่องของเงิน เงินเดือนบางทีออกตรงไม่ตรงเนี่ยมุมหนึ่งของทาคุ อิโตะก็พูดถึงเหมือนกันว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่สโมสรเกิดขึ้นเรื่องของงบประมาณเรื่องอะไรต่างๆนานาแล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่เขาเจอคือเขาได้รับเงินครบนะครับมันอาจจะมีจ่ายช้าบ้างจ่ายเป็นงวดบ้างท้ายที่สุดแล้วจ่ายคำพูดหนึ่งที่เขาพูดเป็นภาษาไทยแต่สำเนียงออกมาเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นก็คือจ่ายนิดหนึ่งไม่เป็นไรดีกว่าไม่จ่ายเลยครับการอยู่ยงคงกระพันกับวงการฟุตบอลไทยในฟุตบอลอาชีพมาอย่างยาวนานของทาคุ อิโตะนะครับเขาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งจนกลายมาเป็นนักเตะเบอร์ต้นของลีกไทยในเวลานี้นะครับทุกๆครั้งที่มีตลาดซื้อขายชื่อของทาคุ อิโตะคือชื่อแรกๆเหมือนกันนะครับที่หลายทีมให้ความสนใจด้วยความทุ่มเทของเขาความสามารถของเขาความจริงจังในสนามฝึกซ้อมในสนามแข่งขันเนี่ยมันทำให้เขาถูกเลือกอยู่เสมอนะครับทาคุ อิโตะพูดถึงคุณภาพของนักเตะไทยกับนักเตะญี่ปุ่นนะครับเขาพูดมุมหนึ่งน่าสนใจมากครับมุมของชนาธิปสงกระสิน คือมุมที่ทำให้เขามีความคิดแตกต่างออกไป นักเตะไทยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ ยกเคสของชนาธิปสงกระสินที่เคยไปเล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเขาบอกว่าชนาธิปสงกระสินคือนักเตะที่ดีคนหนึ่งเมื่อเทียบกับนักเตะญี่ปุ่นเลยนะครับมีความครบเครื่องทั้งทักษะความสามารถจินตนาการการเล่นทัศนคติหรือว่าจังหวะ surprise play ชนาธิปสงกระสินมีให้เห็นทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลาในเจลีกของชนาธิปสงกระสินเนี่ยมีช่วงเวลาของการยอมรับสมัยที่เล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับเพราะว่าเขาสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างสามารถยึดก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงของสโมสรและซื้อใจนักเตะญี่ปุ่นได้ทั้งหมดนะครับโค้ชก็เลือกใช้งานเขาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงตลอดเวลาเช่นเดียวกันเช่นกันนะครับบางเกมได้รับโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมสำหรับชนาธิปสงกระสินแต่การย้ายไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ เป็นสโมสรที่มีความแตกต่างจากสโมสรอื่นๆมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนนะครับการไปปรับตัวกับสโมสรใหญ่คือการต่อสู้ที่เข้มข้นเขามองว่าถ้าชนาธิปสงกระสินไปอยู่ฟรอนตาเล่เนี่ยปรับตัวไม่ได้มันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของชนาธิปสงกระสิน ซึ่งแน่นอนแหละครับสิ่งที่ตามมามันก็เป็นแบบที่ทาคุ อิโตะบอกจริงๆนะครับเพราะว่าฟรอนตาเล่มีแบบฉบับการเล่นเป็นของตัวเองและเป็นทีมที่มีนักเตะชั้นนำอยู่ในทีมมากมายการแข่งขันมันสูงมากๆนะครับแต่กลับกันถ้าชนาธิปยังอยู่สโมสรอื่นหรือแม้กระทั่งคอนซาโดเรซัปโปโรเขาจะเป็นนักเตะแกนหลักคนสำคัญของทีมและจะถูกใช้งานอย่างสม่ำเสมอครับสำหรับตัวนักเตะไทยที่นอกเหนือจากชนาธิปสรงกระสินธ์แล้วเนี่ย สมัยที่เขาเล่นให้กับแพร่ยูไนเต็ดในยุคแรกนะครับมีโอกาสได้ลงสัมผัสเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ช้าง เอฟ เอ คัพเนี่ยพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาก็มองว่านักเตะอีกสองคนที่เป็นนักเตะสัญชาติไทยที่มีฝีเท้าดีนั่นก็คือธีราทรบุญมาทันนะครับที่ลงเล่นเจลีกระดับเกินหนึ่งร้อยนัดนะครับอีกคนคือสุประชัยใจเด็ดนะครับกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีความสามารถมีความคล่องตัวในการทำประตูให้กับทีมรวมไปถึงการรับใช้ทีมชาติด้วยมุมของธีราทรเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับทาคุ อิโตะมองว่าธีราทรมีความครบเครื่องในทุกๆมิติทั้งแนวทางการเล่นความดุดันทักษะความสามารถและความเป็นผู้นำนะครับเส้นทางฟุตบอลหรือว่าเส้นเรื่องชีวิตของทาคุ อิโตะบนเส้นทางฟุตบอลไทยจากจุดเริ่มต้นที่ก้าวเข้ามาทดสอบฝีเท้าใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีทำให้เขาผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาต่อสู้มาเรื่อยๆจนเติบโตจนประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับความฝันของเขาก็สำเร็จนะครับเมื่อ มีโอกาสได้เล่นลีกสูงสุดกับสโมสรฟุตบอลนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เป็นการย่างก้าวสู่ลีกสูงสุดครั้งแรกในชีวิตของเขาในประเทศไทยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อมาถึงเมืองไทยต้องเล่นลีกสูงสุดเท่านั้นแต่ความคิดเปลี่ยนไปนะครับทัศนคติการเป็นนักสู้ยังมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมการพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นเท่านั้นแหละครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะตอบโจทย์ได้ทุกอย่างที่สุดแล้วเขาได้เล่นลีกสูงสุดของเมืองไทยกับนครปฐมและสุดท้ายการออกสตาร์ทกับนครปฐมในสองเกมแรกเขาก็สามารถทำประตูใส่ทั้งทีมท่าเรือและราชบุรีได้ด้วยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าทาคุ อิโตะเหมาะสมกับแพร่ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับในการเล่นลีกรองของเมืองไทยแต่ว่าการย้ายไปเล่นนครปฐมยูไนเต็ดเขาใช้เวลาปรับตัวไม่นานนะครับ ยิงประตูตั้งแต่เริ่มลงสนามและเป็นแกนหลักสำคัญของทีมในการช่วยพาทีมเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดอยู่รอดปลอดภัยบนลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับผลงานฤดูกาลนั้นเนี่ยยิงไปเจ็ดประตูนะครับกับห้าแอสซิสต์ทำให้ทีมเนี่ยอยู่ยงคงกระพันบนลีกสูงสุดต่อไปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในทีมนครปฐมยูไนเต็ดทำให้ผลงานของนครปฐมเนี่ย drop ลงไปนำพามาซึ่งการตกชั้นของทีมนครปฐมยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับแต่ผลงานส่วนตัวของทาคุ อิโตะถือว่าไม่เร็วเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยิงไปห้าประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ ผลงานส่วนตัวทำให้โปรไฟล์ของเขายังเติบโตขึ้นเรื่อยๆกับวงการฟุตบอลไทยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ทาคุ อิโตะตัดสินใจโยกกลับไปค้าแข้งให้กับแพร่ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับในลีกรองของประเทศไทยและกำลังต่อสู้เพื่อดิ้นรนพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด ปีที่แล้วเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพร่ยูไนเต็ดเพย์ออฟเพื่อลุ้นตั๋วใบสุดท้ายแต่สุดท้ายเนี่ยตั๋วมันไปตกอยู่ที่พลังการนะครับซึ่งพลังการเองก็กำลังสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยในเวลานี้โดยการดึงตัวของอันดอส ทาวเซนเข้ามาร่วมทีมและผลงานของพลังการก็น่าดูชมเลยทีเดียวนะครับเป้าหมายของทาคุ อิโตะคือการพาทีมแพร่ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นหลังจากนี้นะครับการต่อสู้มันยังเป็นช่วงระยะเวลาอีกยาวนานเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นเปิดฤดูกาลนะครับแต่หนึ่งหมุดหมายสำคัญจริงๆในการย้อนกลับไปรับใช้ทีมแพร่ยูไนเต็ดเพราะว่าเขามีภรรยาเป็นชาวจังหวัดแพร่นะครับเขาคงอยากที่จะตอบแทนผลงานของแพร่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เขาเริ่มต้นในฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจังที่ประเทศไทยในฐานะทีมลีกรองที่ส่งต่อสู่ทีมลีกสูงสุดนะครับนี่คือเรื่องราวของทาคุ อิโตะใน อี พี นี้นะครับกับดินแดนบอลไทยกับผมแดน มนต์ชัย ศุขโขนะครับยังไงแล้วฝากท่านผู้ชมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Think Curve หรือว่าคิดไซโคงกันด้วยครับ